สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะกระแตค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปคอร์นนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปอายค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ สวัสดีค่ะตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ ขนมปังนะคะ สวัสดีค่ะ เบียร์ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราเหล่าสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่บางยางโคโลเนียลนะคะ ยังไงก็พบกับศิลปินแล้วก็การแสดงมากมาย ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เข้าชมฟรีด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกดภาพนิ่งๆนะครับเฉยๆนิ่ง
กล้องนี้หน่อยนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคคราวนี้ขอขยับทางด้านซ้ายนี้อ่าแล้วบิดตัวฝั่งนู้นเนาะ
ร้อนเลยนะเข้ามาหมดแล้ว
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it on fire, set it on fire. Don't mean nothing, don't mean nothing. Here's one for the night. Don't waste my time, don't waste my time.
Every single day, I'm gonna make something.